สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่เขื่อนศรีนครินทร์นะครับท่านผู้ชมครับ ผมบ่าวตระการพืชผลนะครับยางมาจากสปมาเบิ่งเขื่อนวิวยามมื้อแลงอากาศเย็นๆสบายครับพี่น้อง ผู้เฒ่าผู้แก่ก็พากันมาออกกำลังกาย ขับรถเล่นชมวิวกันครับ เขื่อนศรีนครินทร์ เนาะ ผมบ่าวอุบลคนกู้ก็มา เลาะเล่นไปซั้นล่ะครับ วันหยุด เบิ่ง บรรยากาศริมเขื่อนครับ พี่น้อง อากาศเย็นสบาย ยามมื้อแลง นี่ครับ ข้างล่างเพิ่นก็สิเป็น ผลิตกระแสไฟฟ้า ให้ประชาชนได้ใช้งาน กันครับพี่น้อง บรรยากาศดีครับ ข้างล่างก็จะเป็น น้ำ ปล่อยเครื่องลงไป ลมเย็น นี่ครับ บรรยากาศดี เขื่อนศรีนครินทร์ จังหวัดกาญจนบุรี ครับพี่น้อง ผมเดินทางมาจากสมุทรปราการสป มาสูดอากาศบริสุทธิ์ธรรมชาติ ต่างจังหวัด อยู่ในเมืองกรุง ชานกรุงก็เบื่อรถติด มลพิษหลาย นี่ครับ ข้างล่างมันก็สิเป็นวิวเพิ่นครับ นี่ครับพี่น้อง บรรยากาศดี ลมแรง เย็นว่อยๆนะครับ ครับ ฝนก็สิมาตกละ งวดก่อนมาบ่ได้เข้า โควิดเพิ่นปิด เพิ่นบ่ให้เข้าครับ งวดนี้ผมก็เลยมาใหม่ ปีหกเจ็ด มาหาย่างเล่นชมวิวนะครับพี่น้อง เย็นสบาย นี่ครับ บรรยากาศข้างล่าง เขื่อนศรีนครินทร์ ข้างล่างก็สิมีแพ เป็นแสงโซลาร์เซลล์ ลมแรง ที่เขื่อนใหญ่กำลังตกที่ สร้างอย่าง ชีวิตเลย งานเกี่ยว มันว่า ประชาชนเยอะ เนี่ย ประชาชนก็มาพักผ่อน หลากหลายมาก เออกรุงเทพบ่ไกล วิวดีครับ